ผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาสนทนากับ พี่น้องในขบวนการสหกรณ์ บนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ได้มีโอกาส ทำหน้าที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปี 55 เนี่ย เป็นครม.ยิ่งลักษณ์ 2ยิ่งลักษณ์ 1เขาทำหน้าที่กันไปช่วงหนึ่งและตอนนั้นเจอน้ำท่วมใหญ่พอดี เข้ามาก็ได้รับการแบ่งงาน ให้รับผิดชอบ กรมวิชาการเกษตรกรมพัฒนาที่ดิน และ2กรม ของขบวนการสหกรณ์คือส่งเสริมและตรวจบัญชี นอกจากนั้นก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับยางพาราองค์การสะพานปลาซึ่งก็เอาละเราจะโฟกัสเฉพาะ ประเด็นที่ เรากำลังสนทนาอยู่นี่ เรื่องสหกรณ์เนี่ย ตัวหลักการหรือตัวอุดมการณ์ ของขบวนการนี้ มันสอดคล้องกับหลักหรืออุดมการณ์ของระบอบประชาธิปไตย และขบวนการสหกรณ์จะยืนเติบโตแข็งแรงก้าวหน้าได้เนี่ย มันต้องเดินไปด้วยจิตวิญญาณประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับเพราะสหกรณ์เนี่ย เน้นการมีส่วนร่วมภายใต้ความเชื่อร่วมกันมันเปิดโอกาส และเรียกร้องความมีส่วนร่วมจากสมาชิก และการคัดสรรตัวแทนหรือผู้บริหาร ก็มีกลไกประชาธิปไตย เข้ามารองรับช่วงที่ทำหน้าที่ก็เลยพยายามหาโอกาส สนทนา กับชาวขบวนการสหกรณ์แท็กซี่นี่แหละครับพบว่าคนขับรถแท็กซี่ จำนวนส่วนใหญ่เผชิญ โชคภัยบนท้องถนนมาด้วยกันเนี่ย ยังขาดหลักประกัน ในการที่จะดูแลกันและกันในยามลำบากเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่ง เสียชีวิตผมบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมหาตังค์ให้ เริ่มต้น เป็นขวัญถุงก่อนสำหรับที่ท่านจะได้ดูแลกันและกันเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจ ให้พี่วิทูลเนี่ยหารถแท็กซี่มาคันหนึ่งตัดเสื้อแท็กซี่มาให้ผมตัวหนึ่ง แล้วผมก็ไปทำใบขับขี่รถยนต์สาธารณะที่ขนส่งจังหวัดนนท์นะครับบ้านอยู่แถวนั้น เมื่อได้ใบขับขี่รถสาธารณะมานี่ผมขับได้ถึงรถพ่วงนะครับเนี่ย ก็ ประชาสัมพันธ์ ว่า ท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศลท่านใดสนใจ จะจ้างรัฐมนตรีช่วยเกษตรขับรถแท็กซี่พาทัวร์กรุงเทพ1วันตั้งแต่เช้ายันเย็นประมูลมา และทุกบาททุกสตางค์ผมจะเอาให้กับสหกรณ์แท็กซี่นี่แหละ ให้เขาไปดูแลกันในยามเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตายก็ตาม ก็ได้ ผู้ปรารถนาดีครอบครัวหนึ่งครับ ประมูลเป็นจำนวนเงิน1วันนะครับให้ผมพาไปทัวร์กรุงเทพเนี่ย ให้1 ล้านบาทยอดเงินนี่เป็นเจตนาอันเป็นกุศลไม่เกี่ยวกับทรงผมรัฐมนตรีนะครับ ก็ไปขับครับไปรับบ้านแถว บางนามาฮะ พามาจตุจักรเดินถือของให้ซื้อของกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปไหนอีกสักแห่งแล้วขับพาส่งกลับบ้าน จำนวนเงินตรงนั้นน่ะมันก็เป็นฐานแล้วหลังจากนั้นท่านก็คงไปทำอะไรต่อมีอะไรกันต่อก็ยังพอมีแรงดูแลกันได้ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด 2-3 ปีก่อนที่แล้วนี่นะครับหลังจากนั้นก็ได้ ทำกิจกรรม กับขบวนการสหกรณ์อธิบดีจักรีสุจริตธรรม ชวนผมว่า เนี่ยจะให้ความรู้ประชาชนเรื่อง การทำบัญชี ครัวเรือน ผมก็ไปกันที่จันทบุรีครับ ไปถ่ายทำ เล่นเองแสดงเองครับไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวแสดงแทน กับพี่น้องที่นั่นสอนบัญชีสหกรณ์ให้กับประชาชนขึ้นกระดานคิดตัวเลข ทดเข้าทดออกอะไรกันต่างๆตามหลักวิชาแล้วเอามาออกอากาศช่อง 11 แล้วก็ผลิต สมุด ตำราแจกไม่ได้ใช้งบหลวงนะครับ ผมก็ชวนสมทบทุน ไม่ได้เล่าเพื่ออยากจะบอกว่า แหมนายณัฐวุฒิได้เคยทำงาน ร่วมกับขบวนการสหกรณ์โน่นนั่นนี่ก็เลยชวนท่านไปลงคะแนนเลือกให้ไม่ต้องนะครับเขาเลือกกันไปแล้วคือต้องการบอกว่า ขบวนการสหกรณ์สันนิบาตสหกรณ์ กับฝ่ายการเมืองฝ่ายบริหารเนี่ย ทำงานด้วยกันอย่างมีพลัง และสร้างศักยภาพในการเดินไปข้างหน้าร่วมกันได้นะครับ ถ้าทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้กันเข้าใจกัน แล้วก็แลกหัวใจกันทำงาน เราทำให้เป็นเรื่อง กลไกราชการเราทำให้เป็นเรื่องสันติบาตเป็นเรื่องขบวนการเฉพาะวงสหกรณ์ไม่พอเราต้องทำให้เป็นเรื่องระดับชาติเพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยครับ มีคนจำนวนมากในประเทศนี้อยู่ในขบวนการสหกรณ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะฮะ ทางตรงคือเป็นสมาชิกเลย ทางอ้อมคือเกี่ยวพันกันเข้าบ้างละเรามีสหกรณ์อยู่ร่วมๆ 8,000 แห่ง ทั้งภาคเกษตรนอกภาคเกษตรเรามีเม็ดเงินจนถึงปีนี้นี่ผมว่าน่าจะแตะ3 ล้านล้าน หมุนเวียนกันอยู่ในระบบ เราไม่ใช่คนกลุ่มเล็กเลยนะครับและสิ่งที่ท่านทำกันอยู่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยก็เลยชวนอธิบดีสมชาย ว่าทำให้เป็น วาระแห่งชาติเลยพี่ ประกอบกับว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมเข้ามาทำหน้าที่ได้เดือน2เดือนมันเกิดฝีแตกในขบวนการสหกรณ์เรื่องหนึ่งพอดี คือ กรณีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหลายแห่งผู้บริหาร บางแห่งบางที่เอาเงินไปซื้อสลาก แล้วก็เกิดเรื่องร้องเรียนฟ้องร้องนี่ยังพัวพันกันจนถึงตอนนี้นะฮะและมันฝีแตกเอาตอนผมอะครับอยู่ๆก็มีสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจากหลายจังหวัดมาหามาร้องเรียนผมก็เลยถามว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ฝ่ายทางกรมเขาก็บอกเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องรอให้กลไกของคดีมันถึงที่สุดผมบอกกว่าจะถึงที่สุดเนี่ย ความเสียหายของสหกรณ์ก็จะถึงที่สุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคณะผู้บริหารเดิมที่ถูกกล่าวหาหรือแจ้งความไปแล้วว่ามีปัญหาความไม่ชอบมาพากลเนี่ยยังคงนั่งปฏิบัติหน้าที่ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ย มันเป็นที่พึ่งที่หวังในชีวิต ของคนในกลไกราชการครูทั้งประเทศ แล้วถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้แล้วเราไม่สามารถจะจัดการแก้ปัญหาเบื้องต้น เพื่อสร้างความมั่นใจสร้างความสบายใจกันได้ ลำบาก ก็ให้ท่านอธิบดีพาฝ่ายกฎหมาย มานั่งกันในห้องผมเนี่ยแหละครับที่กระทรวงเกษตรแล้วท่านคุยกัน ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงห้ามเลือดก่อน ส่วนว่าคดีอาญาศาลตัดสินแบบไหน นั่นเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรม ผมก็นั่งเซ็นแฟ้มไปก็แอบดูไปนะครับท่านก็นั่งระดมสมองกัน แล้วก็ทำให้ผมพบในวันนั้นว่ากฎหมายเกี่ยวกับสหกรณ์บ้านเราอย่างน้อยที่สุดก็ณพ.ศ.นั้นนะครับ2555ส่วนใหญ่เป็นกฎหมายส่งเสริม มันขาดอาวุธเด็ดขาดในการสกัด ในการห้ามเลือด ในการหยุดความเสียหายอย่างทันท่วงที ผมนี่บอกอธิบดีสมชายว่าผมว่าปลดก่อนครับท่านอธิบดี ผู้บริหารสหกรณ์ไหนที่มีปัญหาว่าเอาเงินไปบางทีหลายร้อยล้านเป็นพันล้านนะครับบางแห่งอะ สมาชิกเขาอยู่ด้วยความหวั่นไหวหัวใจ เงินเขาหายเป็นหลายร้อยล้านเป็นพันล้านแต่ผู้บริหารชุดที่ถูกกล่าวหา ว่ามีลับลมคมในยังนั่งทำหน้าที่อยู่ท่านคิดดูสิครับ เจ้าของเงินหรือสมาชิกจะรู้สึกยังไง ผมก็เลยบอกท่านสมชายว่าเอาอย่างนี้ ท่านไปร่างหนังสือมาร่างยังไงก็ได้ผมเซ็นเอง ว่ารัฐมนตรีสั่งให้ปลดเพราะมันมีปัญหานี้ไงฮะ ว่า ถ้าไปปลดเขาแล้ว ศาลยังตัดสินไม่ถึงที่สุดว่าเขาทำความผิด เขาฟ้องคืนได้เลยก็บอกท่านอธิบดีว่าท่านไปร่างมาเถอะ ผมเซ็นเอง ปลดแล้วถ้าเขาฟ้องเนี่ยให้ฟ้องผมเพราะว่า ผมเรื่องถูกฟ้องเนี่ยผมมีภูมิต้านทานนะครับติดคุกก็ทำแฮตทริกเลยครับ3 หน ไม่เคยติดเรื่องอื่นนะครับไม่เคยถูกกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน ไม่เคยถูกกล่าวหาเรื่องใช้อำนาจหน้าที่มิชอบไม่ใช่ครับ ติดเรื่องเดียวนี่แหละครับ เรื่องเวลาเขายึดอำนาจแล้วผมไม่ยอมอะเท่านั้นนะครับ สุดท้ายท่านอธิบดีสมชายก็สามารถจะใช้อำนาจ ยุติการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการบริหารสหกรณ์นั้นได้ผมก็เลยคิดว่า มันต้องทำให้ใหญ่จริงฮะแล้วเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องระดับรัฐ ก็ชวนกันทำวาระแห่งชาติขณะนั้นผมเป็นรัฐมนตรีผมก็คุยกับท่านรัฐมนตรีธีระวงศ์สมุทร ในฐานะรัฐมนตรีว่าการเกษตร ว่าพี่ครับผมจะทำเรื่องนี้และผมจะทำเร็วท่านไม่ขัดข้องจนในที่สุดเข้าครม.ครม.เห็นชอบให้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ แล้วนั่นแหละครับเป็นการประชุมครม.นัดสุดท้ายที่ผมทำหน้าที่รัฐมนตรีช่วยเกษตรพอผ่านปั๊บ รัฐบาลก็ มีเหตุปรับคณะรัฐมนตรีผมก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปช่วงหนึ่งระหว่างเปลี่ยนผ่านจากกระทรวงเกษตรไปกระทรวงพาณิชย์ซึ่งต้องรอเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณกลับมาอีกทีก็มาอยู่กระทรวงพาณิชย์แล้วครับยังได้ มีโอกาสติดตามถามข่าวกันอยู่บ้างท่านอธิบดีสมชายท่านก็ไปหาผมที่กระทรวงพาณิชย์นะครับไปถามเรื่องงานสหกรณ์ก็แสดงความเห็นไปตามสมควรแล้วก็ให้กำลังใจแต่ว่า ใจผม ยังตามดู นึกอยู่ว่าวันหนึ่ง วาระแห่งชาติเรื่องสหกรณ์ที่เราช่วยกันทำไว้ มันต้อง ปรากฏชัด ขึ้นมาต่อหน้าสายตาคนทั้งประเทศอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อข้าราชการกรมไหนไม่ใช่เพื่อรัฐมนตรีกระทรวงใดนะครับแต่ผมมั่นใจว่าสังคมไทยถ้าขบวนการสหกรณ์เข้มแข็งเท่าไหร่สังคมก็เข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นผมแน่ใจว่าวิธีการสหกรณ์ จะเป็นวิธีการสำคัญที่จะหนุนเสริมพัฒนาการทางสังคม ให้เดินไปข้างหน้าเราก็กำหนดยุทธศาสตร์ ขึ้นมา5ด้านฐานคิดมันมาจากว่า 1. สิ่งที่ถูกมองว่าเป็นจุดที่ยังไม่แข็งแรงนักของขบวนการสหกรณ์ 2. สิ่งที่เราต้องเห็นตรงกันว่า เราจะมีวิถีทางในการพัฒนาหรือยกระดับขบวนการสหกรณ์ไปในทิศทางไหนใครมาเป็นรัฐบาลก็ตามมันต้องทำเรื่องนี้ ใครมาเป็นรัฐมนตรีดูแลสหกรณ์ก็ตาม ต้องจริงจังตั้งใจและทุ่มเท ถ้าหากว่า ฝ่ายบริหารมองเห็น เข้าใจ และ เดินเข้ามาแบบเอาไงเอากันนะ ผมว่าภายในหนึ่งยุคของรัฐบาลนะ เห็นหน้าเห็นหลังเลยครับรู้เรื่องเลย เพราะว่ารากเนี่ย มันตั้งไว้แล้วและเนื้อในคือขบวนการสหกรณ์แข็งแรงในตัวเองอยู่แล้ว เพราะขบวนการสหกรณ์เดินหน้าด้วยตัวเอง มายาวนานและมาไกลมากแล้ว เจ้ากระทรวงมารับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ ท่านจะได้มีความคิด ที่ตกผลึกแล้วจากคนในขบวนการเนี่ยไปสื่อสารได้เลย ผมนี่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับเป็นอะไรกับเขาไม่ได้เลยนะครับ เป็นสสก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้สักอย่างแต่ ผมอาสา ถ้า เขาตั้งรัฐบาลกันเสร็จ มีหน่วยงานมีกระทรวงมีรัฐมนตรีตัวตนที่เขารับผิดชอบ ภารกิจของขบวนการสหกรณ์ ท่านติดขัดประการใดอย่างไรหรือถ้าท่านต้องการเพื่อน ในการเดินไปอธิบายให้ฝ่ายบริหารเขาเข้าใจผมยินดีไปเป็นเพื่อนนะ ผมยินดีไปคุยด้วย ผมไม่ได้มีบทบาทอิทธิพลอะไรใดๆกับเขาแล้วครับเพียงแต่ว่าผมไปเป็นพยานให้กับพวกท่านได้ ว่าเรื่องนี้ทำได้จริงเรื่องนี้สำคัญและเรื่องนี้ทำกันมาแล้ว อย่างน้อยก็เมื่อ10 กว่าปีก่อนประกาศเป็นวาระแห่งชาติโดยมติครม.ไปแล้ว แต่มีข้อแม้เดียวนะครับ ว่ารัฐบาลที่เขาตั้งเป็นต้องเป็นรัฐบาลที่ผมคุยกับเขารู้เรื่องนะครับ ผมรู้สึกมีความหวังผมเห็นว่า งานของขบวนการสหกรณ์ที่เดินกันมาในยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีทิศทางมันมีเป้าหมาย และมันมีความเป็นไปได้ มันต้องมี3อย่างนี้นะครับ มันถึงจะสำเร็จ เพราะว่ามิติในการเคลื่อนงานของ สันนิบาตสหกรณ์ของขบวนการสหกรณ์ในปัจจุบันเนี่ย เปิดกว้าง และพร้อมเล่นทุกสนาม ท่านสามารถที่จะเดินไปคุยกับพรรคการเมืองกับนักการเมือง เพื่อนำเสนอแนวคิดนำเสนอแนวทางนำเสนอยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ ไม่ใช่เรื่องว่ากำลังนำพาสันนิบาตหรือขบวนการสหกรณ์ไปฝักใฝ่ข้างหนึ่งข้างใดไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องว่า ถ้าขบวนการสหกรณ์จะเดินไปข้างหน้าก้าวใหญ่ๆไปสู่ความเป้าหมายที่ต้องการ จำเป็นที่จะต้องได้รับการตอบรับสนับสนุน และร่วมผลักดัน โดยกลไกของฝ่ายการเมืองอย่างปฏิเสธไม่ได้ แล้วจะเป็นพรรคไหนฝ่ายไหน ไม่ใช่หน้าที่ที่ท่านต้องกังวลนะครับ แต่เป็นหน้าที่ของนักการเมืองเหล่านั้น ต้องรับฟังท่าน และต้องตัดสินใจ ต้องตรงไปตรงมาในการทำงานด้วยกัน ผมมาเนี่ย ก็แน่นอนนะครับใครเห็นหน้าผมก็ บอกว่านี่เป็นนักการเมืองนี่เป็นข้างโน้นพรรคนี้ ก็เป็นข้อเท็จจริงปฏิเสธไม่ได้ แต่นี่ไม่ใช่พื้นที่สัมปทานนะครับว่าเวลาท่านจะ ทำสภาสหกรณ์จริงๆท่านต้องไปคุยกับคนอื่นๆด้วยฮะมันไม่ใช่ว่า ณัฐวุฒิหรือพรรคการเมืองที่ณัฐวุฒิทำงานอยู่ด้วยมาออกโฉนดเสียแล้ว ในพื้นที่ของสันนิบาตสหกรณ์ที่จะทำเรื่องสภาสหกรณ์ไม่จริงครับ และไม่ถูกเรื่อง ที่ถูกคือขบวนการสหกรณ์ต้องใช้นักการเมืองทุกพรรค ให้เป็นประโยชน์กับงานของท่าน ต้องพร้อมที่จะเดินไปคุย ต้องพร้อมที่จะเดินไปแสดง ศักยภาพและวิสัยทัศน์ต้องให้นักการเมืองเกรงใจพวกท่านนะครับแล้วนักการเมืองจะเกรงใจพวกท่านก็ต่อเมื่อท่านรวมกันเป็นเอกภาพ ท่านเดินไปหาและคุยนำเสนอสิ่งที่มันเป็นเนื้อหาสาระสิ่งที่มันเป็น รูปธรรม ว่าประโยชน์กับประชาชนประโยชน์กับบ้านเมืองเนี่ยมันจะเป็นยังไง ดังนั้นขบวนการสหกรณ์ ต้องทำงานเชิงรุกครับ ต้องทำงานแบบบริษัทสมัยใหม่ต้องทำงานแบบวิธีคิดในการที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหาสนามเล่นให้หลากหลายให้คำว่าสหกรณ์หรือขบวนการสหกรณ์เนี่ยมันไปปรากฏ อยู่ให้หลายที่ที่สุด วงเล็บต้องปรากฏในบทบาทที่เป็นคุณนะครับไม่ใช่ปรากฏในรายการแฉโหนกระแสว่าเอากรรมการไปโกงเขาอีกแล้ว นะครับสมาชิกมาร้องเรียนมาแล้วอันนี้ก็ลำบาก นะครับ ยกตัวอย่างครั้งหนึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหารประเทศได้ไม่นานนัก เกิดกระแส การวิพากษ์วิจารณ์โจมตีที่จริงมันก็มีเป็นมิติการเมืองอยู่บ้างละ ว่ารัฐบาลนั้นมาแล้วของแพงทั้งแผ่นดินผมเข้ามาทำหน้าที่ที่กระทรวงเกษตรใหม่ๆพอดีก็บอกอธิบดีสมชายบอกพี่ต่อเอางี้ดีกว่า เราเอาขบวนการสหกรณ์เราเนี่ยออกเปิดร้านขาย สินค้าจำเป็นสำหรับการดำรงชีพข้าวสารกะปิน้ำปลาไข่ไก่อะไรก็ตามนะครับที่เป็นผลิตผลสหกรณ์เนี่ยวางขายทุกจังหวัดพร้อมกันเลยแล้วบอกว่าร้านสหกรณ์ถูกทั้งแผ่นดิน แล้วก็ทำกันภายใน2วันครับ2วันโชว์ได้ทั้งประเทศทันทีและมีของขายจริงคนเข้าถึงได้จริงราคาถูกกว่าท้องตลาดจริง หนังสือพิมพ์ลงหน้าหนึ่งทุกฉบับครับรายการทีวีเขาออกข่าวกันทุกช่องว่า นี่คืออีกมิติหนึ่งของขบวนการสหกรณ์ยกตัวอย่างให้ฟัง มุมเล็กๆนะครับเพื่อให้เห็นว่าที่ท่านเดินกันมาเนี่ย ถูกทางแล้ว ประตูของสันนิบาตสหกรณ์ประตูของขบวนการสหกรณ์ต้องเปิดทุกบานนะครับทั้งเปิดให้ท่านออกไปและเปิดให้คนเขาเข้ามาเพราะทุกคนเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้และสหกรณ์เป็นของทุกคนได้ สหกรณ์เป็นสมบัติของแผ่นดิน สหกรณ์เป็นสมบัติของมวลสมาชิกและสหกรณ์เป็นสมบัติของประชาชน สหกรณ์ไม่ใช่พื้นที่ทางการเมืองของพรรคไหนคนไหนล่ะครับ